ไม่ได้ ตอนเองโพสต์ทวิตเองบอกว่าน็อตเทงมาแล้วนะจ๊ะ มาต่อเรื่องไดมอนเฮดต่อได้ไหมครับไดมอนเฮดคือเมื่อกี้คือที่เรียกมาคุยกับเขาแล้วอะครับ ที่เขาบอกเขาไม่เล่น แต่ว่าแต่ว่าที่เขาไม่เล่นอ่ะ คือผมอยากรู้อะครับ คือมันมีปัญหากับเขา มันมันเขาขายพันธมิตรอ่ะพี่มันดูออกอ่ะอันเนี้ย และ
คือ
และอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่เมืองอ่าเปิดมาผมขอพูดเลยนะพี่ไม่เคยมีเขาตีกันเองเลย
เอาไงพี่พี่เมือง
ไม่เราพอไหมถามตรงเลยแบบไม่ต้องอายเลย เราพอไหม
ถ้าตอนนี้อะพี่
ฮะ
ได้ยังพี่
ยังครับพี่ยัง
ถ้าแบบหมายถึงกับพี่จะตีตอนไหนนะพี่
ก็เนี่ยมันมันมันต้องตีเลยอยู่แล้วครับไอ้หลังลีเนี่ยเขาเรามีปากเสียงกันน่ะ
ถ้าหลังรีน่าจะไม่ไม่ทันพี่
ไม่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 
ไม่ไม่เราเราเราคนเราไม่พร้อมหรือว่าเราคนละขาด
มีสี่คนเนี่ยพี่
ต้องบอก
ไม่ใช่แล้วไม่เรื่อยแล้วไม่ใช่แล้ว
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนมันมันไม่ได้กำหนดว่าต้องตีเดี๋ยวนี้ไม่ไม่
เข้าเข้าใจครับพี่วันผมเข้าใจ แต่ว่าแบบอันนี้ผมถามในกรณีของเขาเนี่ยครับว่าที่ที่เขาไม่ไม่ไม่อยากไม่ไม่พร้อมเนี่ยมันคนมันขาดหรืออะไรเนี่ยครับ
คนขาดครับพี่
เราไม่พอต้องตีเดี๋ยวนี้
เวลาเหลี่ยมตีหลังลี
คนขาดครับพี่
กี่คนครับ กี่คน
มีสี่ครับพี่
ไม่ไม่รวมในสล็อตนั้นด้วยนะเหรอ
ไม่ถึงในสล็อตแล้วครับมีกี่
ในในสล็อตมีกี่คน
กี่คนวะลูคัส
อะไรนะเพื่อน
กี่คน
ผมตอบให้
กี่คน
สล็อตแก๊งน็อตเชฟมียี่สิบห้าคนเต็มครับตอนนี้
เราตามได้ไหมเราคิดว่าเราตามได้ไหม
คิดว่าไม่ครับพี่
วันนี้ไม่ได้ครับวันนี้ไม่ได้
ถ้าเป็นพรุ่งนี้ล่ะ
ถ้าเป็นพรุ่งนี้อ่ะ
ซื้อเพลงครับ
ก็ต้องรอรอคุยดูครับ
โอ้โหมันมันมันต้องรอคุยหรอมันมัน
มันไม่ได้ครับ
ไอเนี้ยไม่ไม่ต้องรอแล้ว
พรุ่งนี้เรา
ใช่ไม่งั้นมันก็ต้องเล่นพรุ่งนี้สองทุ่มอ่ะถูกไหมครับพี่อ้วนเพราะว่าเรื่องมันก็มันก็มีอยู่แล้วถูกไหมพี่
คือตอนนี้ก็ต้องบอกก็จะว่า
ก็คือคุยกันแล้วอะ
อย่างอย่างอย่างช้าสุดก็ต้องเล่นพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งอันนั้นคืออย่างช้าสุดแล้วนะ
งั้นพรุ่งนี้ก็ได้ไหมน้องสองทุ่มครึ่งเรามาซัดกัน
ทุ่มได้ไหมครับพรุ่งนี้สักสามทุ่ม
ก็ตามเวลานี่แหละตามเวลาสภาเลยก็ได้น้อง
ห้าไฟสอง เอ็ม แล้วกันนะพี่ได้ไหม
เอา ห้า เอ็ม ดีกว่า เพราะว่ามันมันมันสี่ดาวทั้งคู่อะแล้วเราก็ถ้าเราไม่พร้อมอะถ้าเราไม่พร้อมเล่นเราไม่ด่าหรอกถูกไหมล่ะ
เออมันมีขั้นต่ำหรือเปล่าครับพี่อ้วนถ้าเป็นสี่ดาว
มันไม่มีครับตอนนี้
ไม่ไม่มันมันไม่ต้องไม่มันอันนี้เลยมันรู้กันอยู่แล้ว ถ้ามันไม่
มันก็อยู่ที่เรื่อง
ใช่
สุดท้ายแล้ว
ผมครับ ถ้าไม่พร้อมอ่ะมันมันมันก็มันก็รู้กันอยู่แล้วอ่ะ
สองทุ่มมีคนสิบสามสี่คน
อันนั้นมันไม่ใช่ปัญหาของผมมันปัญหาของคุณผมไม่รับรู้
สามทุ่มได้ไหมครับพี่
งั้นก็นั่นแหละครับตามพี่อ้วนบอกสองทุ่มครึ่งอ่ะสามทุ่มได้เอาไหมจะเล่นสม
สอง M ได้ไหมพี่
ห้า M
เอา
ให้ได้แต่ถ้าสองทุ่มครึ่งเอาสี่ M พอ
ยังไงดีรุ่นพี่
<laughs> คนไหนมาจากแก๊งโตบ้างอ่ะสี่คน
อะไรนะครับ
เรามาคนไหนมาจากแก๊งโต
ครับไม่ยังไม่มาจากแก๊งโตครับมากลางจริงครับ
อ๋อนั่นแหละอย่างที่พี่บอกอะถ้าวันนี้
ห้าไฟกี่ M ดีครับสรุป
ถ้าวันนี้วันนี้ถ้าวันนี้ได้อะพี่เอาแค่สาม M แต่ถ้าพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่ง
หนึ่งศูนย์
สี่ M สามทุ่มห้า M
รุ่นพี่ยังไงดีพี่
วันนี้ไม่ได้จริงๆนะพี่วันนี้
งั้นก็เป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับพี่ว่าสองทุ่มครึ่งครับพี่ห้า M
สองทุ่มครึ่งสาม M ได้ไหมครับ
บังไปดู
ทีนี้คุยเรื่องเงินเดิมพันดีกว่า
ผมเอาห้า M ครับ
สามได้ไหมป๋า
สามได้ไหมป๋า
โอ้ผมเสียทุกอย่างแล้วนะเลยนะทั้งเวลาทั้งแบบเออเล่นพรุ่งนี้อีก
ก็เอาเอางี้ได้ไหมล่ะก็สองทุ่มครึ่งก็สี่ M ไง
อ่ะได้ครับพี่ไทยเลิฟได้โอเคครับ
สาม
ได้ครับพี่อ้วน
พี่
สามทุ่มห้า M
M อีกนะสามทุ่มมันจะเป็นห้า M อีกนะ
ขอขอเซตก่อนได้ไหมอ่ะ
ก็ให้เสร็จแล้วนี่ไง
ไม่สุดท้ายสองสุดท้ายสองทุ่มครึ่งอ่ะไฟแรกมันไอ้นี่อยู่แล้วมันครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วเราจะมาสามทุ่มก็สุดแล้วแต่เรา
เออมันก็โดน
ปั๊มแต่แต่ก็อย่าเกินนะถ้าเกินก็โดนนะถ้าเกินก็โดนปรับไปนะ
โอ้ป่าให้หน่อย
ได้ครับ
งั้นก็ห้า M ตามนั้น
M ไหมป๋า
สี่ M ได้ไหมป๋า
สี่ M ครับห้าไฟสี่ M สองทุ่มครึ่ง
อ่ะสองทุ่มครึ่งโอเคครับ
สองทุ่มครึ่งนะครับห้าไฟสี่ M สองทุ่มครึ่ง
ได้ครับ
น้องเชนโอเคไหม
พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
พี่โอ
ได้ใช่
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
ครับ
โอเคไหม
รุ่นพี่โอเคไหม
พี่โอเครุ่นพี่โอเคงอก
รุ่นรุ่นน้องถามอย่างเดียวรุ่นพี่ตอบไม่ถูกเลยไอ้สัตว์ยังไงเนี่ย
พี่ครับมึงตอบกูหน่อยดิ
ขอขอคำถาม M ได้ไหม M เดียวพี่โหพี่
อยู่ที่คุยกันเลยครับ
ไม่ได้ตอนเองโพสต์ทวิตเองบอกว่าเทงมาแล้วนะจ๊ะ
เอาเป็นงี้ไอ้ที่จบจบไอ้สัตว์เอ้ยจบจบมา สี่ M นี่แหละเดี๋ยวกูจ่ายเอง M นึงพอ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 
ครับป๋าโห
สี่สี่ M นี่แหละเดี๋ยวกูจ่ายเอง M นึงไอ้เหี้ยจะได้แยกย้ายทีกูต้องเคลียร์เรื่องอื่นต่อ
รักเสมอเลยอย่างเงี้ย
มึงเงียบ
โอเค
ไอ้รุ่นน้อง
สรุปเท่าไหร่ครับพี่วัน
ห้าไฟสี่ M สภาออกหนึ่ง
โอเคครับรักเลย
เอามาเอามาน้อง
โอเคจบไอ้เหี้ย
จ่ายตอนไหน
ทีนี้เอาเบอร์มาเบอร์มาน็อตเชนมา
เบอร์ใครอ่ะ
ไอ้เมิร์ฟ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 
SMD เบอร์หนึ่งสี่สี่แปดสองสี่สองครับ
อ่า SMD หนึ่งสี่สี่แปดสองสี่สอง
ไอเปียกมึงดูไอเปียกรับคนมาดิ
สองสามห้าสามเจ็ดเก้าศูนย์ครับ
ดูไอเปียกรับคนมาดิ
สามเจ็ดเก้าศูนย์
ครับ
สภาจดทันไหม
ทันค่ะ
สองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่
สองทุ่มครึ่งพรุ่งนี้ห้า fight สี่ M สภาออกให้หนึ่งคนแพ้ออกสามนะครับ
ขอบคุณครับพี่
อ่ะเล่นอ่าระหว่างนี้ห้ามมีการบัฟแซดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่างเลยห้ามนะครับจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้
โอเคครับ
เรียนได้จนจบ story ครับ
มาต่อเรื่อง Diamond Head ต่อได้ไหมครับ Diamond Head คือเมื่อกี้คือที่เรียกมาคุยกับเขาแล้วอะครับ ที่เขาบอกเขาไม่เล่น แต่ว่าแต่ว่าที่เขาไม่เล่นอ่ะ คือผมอยากรู้อะครับ คือมันมีปัญหากับเขาไม่มีอะไรแล้วครับ
เชฟไม่น่ามีแล้วครับของนเชฟไม่น่ามี
คือ
เรียบร้อย
ขอบคุณครับพี่องครับ
อ่ะไตมันเฮดต่อ
คือ Diamond Head อะมันมันโดนปรับก็จริงพี่เขายอมโดนปรับก็จริงไอ้งัดร้านนะครับ แต่ว่าเขามีปากเสียงกันใน war zone กับผมอะอย่างเงี้ยผมแทงเขาข้างนอกได้ไหมอะ
มันเอามาเป็น story ได้อยู่แล้วครับ
มันได้อยู่แล้วพี่
ก็คือแต่ว่าไม่มั่วทรงนะ แต่ว่าผมก็จะ
ไม่แต่แต่แต่อยากรู้ว่าไอ้ไอ้ด่าใน war zone เนี่ยด่าวันไหน
วันนี้เนี่ยครับ
วันนี้ครับวันนี้
อ๋อถ้าวันนี้ก็ก็
ยัง
น่าจะกรณี
ยังยังอยู่ยังอยู่ในสี่แปดชั่วโมงเหมือนน็อตเช็คเด้เดี๋ยวน็อตเช็คเด้
ก็เหมือนเหมือนน็อตเชนเลย
ก็คือถ้าด่าถ้าด่าถ้าด่ากันใน war zone มันมี story ได้แล้วครับ
ผมก็ต้องเล่น
เอออย่างนี้ได้ไหม
ครับ
อย่าอย่าไปแทรกเขาเลยจริงๆ เดี๋ยวมันจะซ้อนซะ
งั้น
ไปเล่นให้จบก่อน
งั้นเอางี้ได้ไหม
เวลาสี่สิบแปดชั่วโมงครับ
ก็เนี่ยครับผมก็เลยบอกพี่ไว้ก่อนนะครับ เอาอย่างนี้
เรื่องเหรอ
อ่าใช่ครับ
ได้ครับได้ได้
เออแล้วก็ผมผมส่งหลักฐานให้สภาครับ ห้องส่งหลักฐาน
เรื่องเกี่ยวกับงัดร้านของ
ใช่ครับใช่ครับ
เดมเใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแล้วเรื่องแล้วเรื่องเอาเป็นบอกไว้เตรียมไว้เฉยๆนะเรื่องเรื่องด่าเตรียมไว้ด้วยนะเผื่อเขาบอกไม่ให้ด่ารู้ป่ะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
มันมันเขาขายพันธมิตรนะพี่มันดูออกอ่ะอันเนี้ย
ลองส่งไปก็ได้ครับลองส่ง
คือ
และอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่เมืองอ่าเปิดมาผมขอพูดเลยนะพี่ไม่เคยมีเขาตีกันเองเลย อันนี้เขาขายพันธมิตรพันธมิตรเลย
คือผมผมไปบัฟนอเชนว่าสกุชชี่อะครับ พวกนิ่มๆอะครับ
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ย
อ่า
อยู่ดีได้ไหมก็แบบบัฟบัฟผมว่าสกุชชี่เหมือนกันอะในร้านนะอยู่ดีมาพูดสกุชชี่ขึ้นมาผมก็งงว่า
ใช่ครับ อันนี้มันมัน
สกุชชี่อะไรครับผมก็ไม่
ผมก็เลยบอกว่าอย่างอย่างเนี้ยผมผมผมตีทั้งสองได้ไหมแล้วก็ขอขอแบบว่าไม่ได้แบบว่าแบบให้เขาแบบรวมกันแบบสองแก๊งนะก็คือขอทีละแก๊งอ่ะ
นี่เดี๋ยวเล่นตรงนี้เสร็จแล้วมา
ได้ครับ
เรื่องต่อดีกว่าครับ
ตอนเมื่อกี้เขามาคุยเขาเขาบอกว่าเขาเขาไม่เล่นเขาไม่เล่นคนเขาไม่พร้อมคือมันไม่เกี่ยวกับเขาไม่เกี่ยวกับผมถูกไหมพี่มันอันนี้อยู่ที่เขาถูกไหม
ไอ้เรื่อง
ความพร้อมอะครับ
มันมันแล้วเขาอยู่แล้วครับ ถ้าไม่พร้อมเขาต้องวางตัวให้ไม่พร้อม
โอเคครับพี่งั้นผมเจอเขาข้างนอกผมก็ผมแทงเลยนะพี่
ตอนนี้เรามีรี่อยู่
ตอนนี้
เรามีรี่อยู่
คุยรี่
อ๋อโอเคได้ครับ
เรามีรี่อยู่
ได้ครับ
เดี๋ยวจะโดนปรับซะ
ครับ โอเคครับ
โอเคครับ
ตามนี้
โอเคครับพี่ได้ครับ
ขอบคุณมาพี่อ้อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
พี่เปาสวัสดีครับพี่เปาสวัสดี
อ่ะบีบีเหลือคนรอดเปล่าเหลือไหมครับอ่ะตามตามทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ
มามึงอะ
คันนี้พัน M เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาไม่ขาย
แล้วแล้วผมเข้าแก๊งที่ได้ไหมเนี่ย
คันไหนซื้อแกงได้บ้างเนี่ย
แต่แต่แต่ผมไม่ทำงานเลยนะพี่ตอนผมเล่นที่ทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อะไรนะ
แล้วผมเข้าแก๊งพี่ได้ไหมที่ผมไม่ทำงานเลยพี่ผมเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมง
เขาได้มึงอยากเข้าจริงเหรอ
อยากเข้าจริงครับพี่อยากเข้านะ
แต่แก๊งพี่โจทย์มันเยอะนะ
ได้พี่พร้อมลั่นเลยครับพี่ถ้าลั่น
ไม่ก็ตีได้หมดผมก็บอกแล้วมัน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 ดีกว่ามันไม่มีอะไรเล่นตีมาเถอะ
ผมเล่นทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยพี่ไม่ทำเลย
ไอ้เหี้ยมันแค่ตีมันตีในเกมอ่ะมึงมึงจะไปแบบกระวนกระวายอะไรขนาดนั้นนะอะไรนะน้อง
ผมเล่นทั้งวันเลยพี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ทำ
อ๋อ